จัดของบวงสรวงพญานาค จัดของไว้ก่อน พิธี พิธี เดี๋ยวจะมาขอกลางคืน ขอกลางคืน อ๋อ ของปู่เวสก็มี อันนี้ของปู่พญานาค
ไลฟ์สดเนาะ
บ่ ถ่ายคลิปไว้ซื่อ ถ่ายคลิปไว้เฉยๆ
ไลฟ์สดโลด ขอพรเพิ่นเลยนะเด็ก
ยามมื้อแลงจังมา ยามมื้อแลงจังมาไลฟ์ ตอนนี้คลิปเป็นคลิป ตอนแลงจังสิมาไทย เพิ่นบวงสรวงจังสิมา จ้ะ
เพิ่นเฮ็ดนี่เด้ เพิ่นเฮ็ด เพิ่นสร้าง
ปู่เวส ปู่เวส
สร้างอยู่
พระเป็นผู้ปั้นซื่อๆ เลย
ปั้นกะงาม สร้างกะสร้าง
พระเป็นผู้ปั้น ผู้สร้าง
โอ้ย ในนี่ก็มีเลย
เมื่อที่นั่งใส่ไปแล้วขะน้อยว่ามานั่งนี่มันจะแม่น
มันจะโล่งเนาะ
มันเห็นอยู่นี่
เอาละว่าเพิ่นมาอยู่หน้าโบสถ์ มันก็บ่แม่นนี่
เพิ่นผ่าลักไก่นี่ โอ้ย อยู่ในโบสถ์มันดีได้เปรียบกัน อยู่นี่เอาเปรียบไม่ออกนี่แหละ อยู่นี่ไม่ออกก็เห็นตลอดเลย
เพิ่นคือยังบ่ได้นำมากางอันได้สายสิญจน์อยู่
เอาธรรมดาเนาะ ง่ายๆ
นั่งสวดเอาโลด
เออ
นี่แหละนั่งสวดว่าเพิ่น ห้ามเลย เพิ่นมาเอา
ถ้าหนาวก็จุดเทียนเล่มใหญ่เอาเนาะแม่สวด
นี่บอกหลวงพ่อ คันไปไสมาจะบ่ได้
บ่ ถ่ายคลิปซื่อๆ ถ่ายคลิปไว้ลง เช้ากลางวันเย็น ยังบ่ถึงเวลาไลฟ์
แม่จรีเฮงเบิ่งแต่เช้าพุ่น
ไล่ไป ไล่ไปทั่วประเทศ
เออ อันนั้นข่อยไล่ตอนเช้า อันนั้น ตอนเช้าลงไปท่ง อากาศดีๆ ไล่อยู่ เออ อันนี้มาถ่ายคลิปไว้ลงตอนเที่ยง จัดของบวงสรวงปู่พญานาค เฮามีชื่อแล้วบ่นี่
ไปถามโลด
ถามอยู่เขาหน่อยสิ ไปถามพระอาจารย์เพิ่นโลด นี่
บ่
หลวงพ่อ อันเป็นหยังอันนี้ได้ชื่อแล้วบอกว่าซั่น
เออ
นี่เด้ อันนี้นี่พญานาคเอิ้นว่าจังได๋
ปู่หยังแหละนี่ นั่น ลาวขึ้นบ้านลาวเลย
ได้อยู่ ไปได้ ไปถามแล้วโลด แล้วลาวขึ้น ไปนั่นเด้ ยังบ่ได้ขึ้น ยังบ่ได้ลงไปเลยนี่เด้ เออ ก็ขออนุญาตบาดคำไปขอเพิ่นซะก่อน
บ่
เออ ไปขอ
เว้าบ่เป็นเด้นี่ก็ได้
ถ่ายรูป
ยายดานี่แหละ เว้าให้
หลวงพ่อเอ้ย ขอถ่ายคลิปแหน่เด้อ แล้วล่ะฮะนี่ว่าจังได๋ ชื่อเพิ่นว่าจังได๋อันนี้
อ่ะ ปู่พญานาคชื่อว่าจังได๋จ๊ะ ฮะ
บ่แล้วหลวงพ่อเลยตั้งให้
เอาก็ชื่อตามพุทธประวัติเฮานี่ล่ะ
นี่นะประวัติมันบ่จักอีนี่นะ
โทรโลดแล้ว
ปู่
โทรมานันทะพู้นแหละ นี่บ่เฮ็ดเก้าหัว 10 หัว
บ่ มันมีหลายองค์เด้
นั่นล่ะองค์ อันนี้แหละองค์เทพแหละ
ว่าจังได๋จังได๋
อันหยังก็เขา นั้นหยังก็นันโท
เออ ปู่นันโท
ปู่นันโท
อ๋อ
ไปซั่นน่ะ
พุทธประวัติ
เออ
พระปั้นบ่คือของเขานะ
เออ บ่เป็นหยัง
ก็ว่าซั่นแหละไป
เฮาสิได้รู้จักชื่อนะ
เดี๋ยวเพิ่นตั้งให้แล้วเฮาตั้งบ่เป็นดอกปะ
เออ ปู่นันโท เดี๋ยวจังสิไปพิมพ์เขาเบิ่งว่าเต็มๆ